พัดลมพกพาจาก Jisulife รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น Life 7ให้ลมแรงผมปลิวตั้งแบบนี้ สามารถตั้งโต๊ะคอพัดลมปรับมุมได้ ใช้ห้อยคอได้แขวนบล็อกกัน นี่เลยพัดลมพกพาจาก Jisulife รุ่น Life 7สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C สายคล้องพัดลม และคู่มือ มาดูรอบตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้า ช่องระบายแรงลมขนาดใหญ่ อันนี้เป็นทางด้านหลัง ทางด้านซ้าย และทางด้านขวา เลือกปุ่มตรงนี้เพื่อเปิด Safety Lock กดปุ่มตรงนี้เพื่อเริ่มใช้งาน มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือบอกด้วยนะครับ มีแรงลมทั้งหมด 5 ระดับ อันนี้เป็นระดับที่ 1 ระดับที่ 2 3 4 และ 5 ให้ลมแรงแบบนี้เลยนะครับ ผมปลิวแบบนี้เลยนะ ลมเนี่ยค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ เพราะว่าหน้าพัดลมเนี่ยมีขนาดใหญ่นะ ให้ลมที่กว้างขึ้นนะครับ เป่าได้ทั่วใบหน้าทั่วบริเวณต้นคอ เป่าตามแขนตามขาตามหลังคอได้นะครับผม เป่าหัวก็ได้นะครับ หัวร้อนๆเนี่ยเป่าเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ขนาดของพัดลมก็สามารถจับถือได้ง่ายด้วยนะ หรือว่าไหนที่มือไม่ว่างหรือว่าขี้เกียจถือก็วางบนโต๊ะได้นะครับ พับคอพัดลมแบบนี้ แล้วก็วางลงไปได้เลยคอพัดลมสามารถปรับมุมปรับองศาได้นะครับ หรือจะพัดลมมาเปิดห้อยคอแบบนี้แล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ลมเป่าแรงแบบนี้เลยนะ ผมปลิวตั้งแบบนี้เลย ไม่ต้องใช้มือถือเลยนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จแบตเต็ม1ครั้งเปิดใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ 19 ชั่วโมงครึ่งเลย อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องมีพัดลมพกพาตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับ อันนี้คือพัดลมพกพาจาก Jisulife รุ่น Life 7มีให้เลือกหลายสี กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์